สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับดาวเทพเซียนงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ครับตรงกับวันอังคารค่ำเดือนห้าปีมะเสงนะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้มีดาวอะไรเด็ดๆมาฝากท่านบ้างไปชมดูกันครับ ก่อนอื่นต้องดูงวดที่แล้วอาจารย์ก้อยงวดที่สิบหกมีนาคมสองพันหกสิบแปดให้อะไรไว้ครับ
ค่ะอาจารย์พงศกรตีดาวเทพเซียนเอาเป็นตัวเลขนะคะ
ครับ
เอาไว้ทั้งหมดสี่ดวงดาวเหมือนเดิมก็คือสองหนึ่งห้าหกค่ะ
ครับ ครับ สองหนึ่งห้าหกแล้ว สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกอะไรเลิกบนออกห้าหกสามเลิกล่างออกสามสองทำให้สี่ตัวนี้เข้าถึงสามตัวเลย
ค่ะ อืม
ตัวอะไรบ้างเข้าสองเข้าห้าและเข้าหก สองไปโดนสาม
ค่ะ
สาม สอง ห้าไปโดนหลักร้อย หกยังไปโดนหก สาม สาม หกเพ่งปังดังรวยบอกแล้วสถิติดาวเทพเซียนสวยงามยี่สิบงวดเนี่ยผิดสักงวดหนึ่งก็ถือว่าหรูแล้วนะครับถือว่าแจ่มเลยไม่พอเดี๋ยวเราย้อนไปดูวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันหกสิบแปดนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมให้ไว้สี่ดวงดาวก็คือห้าสามเจ็ดสี่นะครับ สลากกินแบ่งออก แปดเก้าสี่เลิกล่างออกห้าสี่ทำให้โดนห้ากับสี่ปังๆเลยแถมสี่ไปโดนเลิกบนและโลกล่างก็คือเก้าสี่สี่เก้า ห้าสี่สี่ห้าโอ้โหสุดยอดเป็นยังไงสองงวดย้อนหลังพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราไปดูงวดนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูกันเลยครับ วันนี้อาจารย์ต้องมาคุยกันก่อนครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมพิธีกันมานะครับมาเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพในงานไหว้ครู
ค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมสองพันหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับในวันอาทิตย์
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าภาพร่วมทั้งหลายนะคะจะมากจะน้อย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า
รวมถึงทุกๆท่านที่ร่วมบุญกันมาเจ้าภาพพระไตรมหาสังฆทานและถวายอาหารนะคะ
อืมครับ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ปังๆกันรอบหน้าทำให้ไหว้ครูปีนี้รู้เลยปู่ชอบอะไรนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงและข้าวเหนียวทุเรียน
โอ้โหไปบอกให้คุณศิริรัตน์
ค่ะ
เอามาเป็นยังไงปังเลย
ค่ะ
โอ้โหปีนี้
ก่อนก่อนก่อนที่จะมีงานคุณศิริรัตน์ฝันก่อน
เออเป็นยังไง
ฝันก่อนเขาฝันบอกว่าเขาบอกว่าเขาฝันเห็น ในพิธีมีขนมเยอะมาก และเรื่องจริงก็เยอะมากเลยนะรอบนี้เยอะจนล้นต้องขนกลับบ้านกันไปให้หมด
แล้วยังไง
แล้วเสร็จแล้วพอถึงวันงานก็เลยคุยกันว่าอ้าวไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวจะเว้นข้าวเหนียวมะม่วงเอาไว้ให้หนึ่งโต๊ะ แต่เผอิญเราจัด จัดพิธีจัดจัดโต๊ะกันน่ะเครื่องบวงสรวงอ่ะ
คือคุณศิริรัตน์มาในวันงานคือมาใกล้มาก
ใกล้มากใกล้เวลาก็เลยไม่ได้เตรียมตรงนี้
จนไม่มีเวลาเราเตรียมหมดแล้ว ไม่ได้จัดขึ้นไป
อ่าค่ะ
ทีนี้
จัดแต่ข้าวเหนียวหน้าอื่นๆไม่มีข้าวเหนียวมะม่วง
ทีนี้ ทีนี้ ช่วงบ่ายตรงยกพานครู
ค่ะ
นะครับขอบเสียงครู ปู่บอกว่าถึงคิวคุณศิริรัตน์ปู่บอกว่า
ปู่นารอดบอกว่าไป
ไปจัดข้าวเหนียวมะม่วงมาอยากกินเขาบอกอยากกิน
อยาก กัด
<laughs> อ้าวก็ก็เอาขึ้นไปแล้วไม่เหรออ๋อยัง
ไม่ได้เอาขึ้นค่ะ
สุดท้ายยังไม่ได้ขึ้นเลยต้องให้เขาจุดธูปบอกปู่ อ่าแล้วตอนที่เชิญปู่ทำพิธีลงหน้าหน้าทองลงสาริกาให้เห็นว่าสว่างมากมีโชคใช่ไหมปู่บอกปู่บอกมีโชค
ค่ะ ทันใจมากเลย
วันนั้นวันวันที่พิธีคือวันที่
สิบหกมีนาคม
หวยออก
อ่าก็คือง่ายๆว่าครอบเศียรเสร็จเดินออกไป
ครอบเศียรแล้วปู่บอกว่าไงนะ
จะมีโชคค่ะก็
มีโชค ถูกเลิกถูกบนเลิกบนเลิกล่างสามตัวหน้าปังปังโอ้โห
ยังไม่รู้ว่าถูกใต้ดินอีกเท่าไหร่ <laughs>
<laughs> ถูกทีหลังต้องเปลี่ยนคำว่าใต้ดินเป็นใต้พิภพแล้ว
ใจพี่พบเหรอค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็หลายๆคนที่มีเคสอย่างอะไรนะที่บอกว่า ลูกศิษย์อาจารย์บางคนเขาบอกว่าไงที่เขาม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 าเป็นคนช่วยนะครับเขาบอกนี่ก็มีเซนส์อยู่แล้วก็บอกว่าปู่บอกว่าปู่คุรุเทพใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าปีนี้ใครมาดีเพราะว่าอาจารย์สวดไม่เหมือนทุกปีเป็นปีที่เขากำหนดเทวดากำหนดให้สวดบทพิเศษ
ใครมาดีใครมาเฮง
ก็จริงๆอ่ะ
รวมถึงคนที่ฝากรายชื่อเข้ามาด้วย
อืมอ่าเขาสวดก็ได้หมดได้อันนี้สงส์หมด
อ่ามีคนฝากรายชื่อเข้ามานะคะ
ก็ทำให้ตอนที่ยกพานครูช่วงบ่ายเห็นสว่างกันทั้งนั้นเลยเออก็เป็นเป็นเป็นวิชาโบราณที่อาจารย์ได้มาบางพิธีอ่ะบางงานที่อาจารย์ไปยกเสาหรือยกอะไรเงี้ยอาจารย์อยากจะสวดให้นะเตรียมมาจะสวดแต่ไม่ได้สวด เขาไม่ได้ให้สวดเลยเออแปลก
อืม
เออไม่ใช่ว่าจะได้สวดกันทุกคนนะ
แต่ละปีอ่ะจะมีความพิเศษไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่ปู่บอกว่าปู่คุรุเทพบอกเขาไว้น่ะเตรียมบอกบอกสื่อบอกอาจารย์ว่า ปู่ชอบมาก แล้วใครเข้าพิธีเนี้ยดีหมด
อืม
โอ้โหนี่ปู่ปู่คุรุเทพ คุรุแปลว่าอาจารย์ฤาษีมหาฤาษีนะครับองค์นี้เป็นเป็นฤาษีอาจารย์ที่ อาจารย์ที่ฤาษีทั้งหลายต้องไปเรียนกับเขาอ่ะเขาเป็นครูใหญ่โอ้โหสุดยอดนะครับก็ก็ต้องยอมรับว่าปังๆกันไปนะครับอันนี้เราวันนี้เทปนี้เรามาคุยกันเพื่อขอขอบคุณทุกท่านนะครับอีกหลายๆคนที่ไม่ได้กล่าวถึงไม่ต้องน้อยใจนะครับรักทุกคน
ค่ะ รวมถึงท่านที่มาร่วม ช่วยงานใช้แรงช่วยงานนะคะ
อืม อ่าต้องขอขอบคุณ
งานอาจจะเสร็จสมบูรณ์ไม่ได้เลยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีหลายภาคส่วนมาช่วยเหลือกันแล้วก็ขอบขอบคุณคุณกนกวรรณน้อยแนบด้วยค่ะ
อืม อ่าอันนี้
อ่าสำหรับมาเป็นเจ้าภาพร่วมทุกๆปีไม่เคยลืมกันเลยนะคะ
อยู่ อ่า เอออันต้องบอกนะปู่การไหว้ครูเนี่ยสามสิบปีกว่าปีที่ที่ทำมาเนี่ย อาจารย์เก็บสถิติมาตั้งนานแล้ว อาจารย์บอกเลยนะปีไหนที่ดวงตกมากๆเนี่ย เอาตัวรอดได้ ไม่ตกสุดเพราะผ่านพิธีไหว้ครูอ่ะมีเทวดาคุ้มครอง
มันเรียกว่า มันจะมีช่องทางมีหนทางไปเอง
เออนี่คือเรื่องของแปลกนะเออแปลก
พูดแล้วขนลุกสู้เลยเนี่ย
บอกเลยว่าสิ่งมหัศจรรย์มันมีจริงนะครับเชื่อได้แต่ยังงมงายให้อยู่กับสตินะครับปู่ก็ไม่ได้ให้สอนให้งมงายนะครับเออ
ค่ะ ค่ะ
นะบอกเวลา
ทุกอย่างต้องสัมผัสเอง
สัมผัสเองนะครับอ่ะก็ท้ายนี้เราขอต้องขอขอบคุณทุกท่าน ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันหกสิบแปดนะครับตรงกับวันอังคารขึ้นสี่ค่ำเดือนห้าปีมะเสงนะครับเริ่มปีมะเสงแล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งค่ำเดือนห้าในตำราโหราศาสตร์ไทยนะครับอ้าวทีนี้จากการคำนวณดวงดาวเทพเซียนและตีมาเป็นตัวเลขมีทั้งหมดสี่องค์เทพเซียนนะครับดังนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวอังคาร
เลขสามค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลขห้า
และดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
และดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ครับสามห้าสองสี่นะครับแปลจากดาวเทพเซียนมาเป็นตัวเลขแล้วนะครับในสี่ตัวนี้สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนอืมทีนี้เราก็ต้องมาประเมินการวิเคราะห์ ว่าเราจะไหว้เทพเซียนองค์ไหนกันบ้างเริ่มตั้งแต่ดวงที่หนึ่งครับ คือดาวอังคารเลขสาม
ค่ะ
ตี
รัชกาลที่สามก่อน
มาเป็น ไหว้รัชกาลที่สาม
อืม
แล้วอะไรที่อีก
ชาตินักรบทั้งหมดเลยจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้
อ่าเอาเพศหญิงก่อนมีมิยาโม
เพศหญิงแม่ยะโมแม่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 ทั้งหมดเลย
อ่า พระนางจาม พระนางจามเทวีอย่างอย่างนี้นะครับทางภูเก็ตก็จะมี ท้าววิสุกษัตรีอะไรแบบนี้นะครับของกรุงศรีอยุธยาก็จะมีอะไรนะ แม่ของพระนเรศวรมหาราชนะประมาณนั้นนะครับก็ยังมีเยอะนี่คือผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายล่ะอ่ะก็ยังมี
เยอะมาก
เยอะก็คืออ่ะ
ที่โดดเด่นก็จะเป็นพระเจ้าตาก
พระเจ้าตากพ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนเลืองอังวะโหเห็นไหมเพราะว่าอดีตชาติไทยนี่เป็นนักรบหมดเลย
พระนเรศวร ค่ะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งทั้งหมดมาก็ไหว้ได้ค่ะ
ครับผมนะโอเคต่อไปโอเคแล้วทีนี้เอาเป็นของสายฮินดูมั่งก็จะมีขันธกุมาร
ค่ะ อืม
เออแล้วอะไรอีกอะที่เป็นปางอาวุธ
จะไปหาที่ไหนล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขันธกุมารไม่ต้องไปหาไง
อืม
เราไหว้เคยให้หาเหรอไม่เคยให้หาแต่เราต้องจดขึ้นมาว่าเราจะเอาจะเชิญองค์ไหนบ้างเท่านั้นเองนะครับลำดับที่สองคือดาวพฤหัสเลข
ห้า
ไหว้อะไร
รัชกาลที่ห้าค่ะ
อ่าตรงตัวคือรัชกาลที่ห้า
ใช่
แล้วยังเป็นอย่างอื่นได้อีกก็คือครูบาอาจารย์เป็นฤาษี
พ่อปู่ฤาษี
แล้วก็เป็น
พ่อแก่พ่อปู่ชีวก
เอาสารพัดปู่เลยนะครับปู่ฤาษีได้ทั้งหมดอ่าทีนี้เป็นพระพุทธรูป
อ่า ก็เป็นพระปรางสมาธิ
อ่าได้หมดพระประธานในโบสถ์ได้หมดจันก้อยก็คือปางนั่งนะครับคือโสธร
ค่ะ
พระพุทธชินราชพระมหามงคลพิษ พระศรีสันเพชรโอ้โหพระ เยอะแยะเลยพระเจ้าอู่ทองก็ได้เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าลำดับที่สามคือดาวจันทร์
อืม ค่ะรัชกาลที่สองค่ะ
เลขสองรัชกาลที่สอง
ค่ะ
ใจจันก็ใจเย็นเดี๋ยวหลุดลำดับอ้าวแล้วใครได้อีก ดาวจันทร์ตีว่าเพศหญิง พระแม่กวนอิมแม่รัศมีแม่อุมาสารพัดแม่ลำดับที่สี่คือดาวพุธเลขสี่
พระแม่กวนอิม
ต้องไหว้อะไรครับ
รัชกาลที่สี่ค่ะ
ราชการที่สี่ นอกจากรัชกาลที่สี่ก็คือยังมีพระอุ้มบาทคือหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อเงินไหลมา
พระศิวลี
พระศิวรี
พระอุปคุต
อาอุปคุตจกบาททีนี้ไม่นั่งบาทได้ไหมได้ก็คือพระปางลีลานะครับก็องค์พุทธมณฑลอย่างนี้เป็นต้นถ้าท่านมีชื่อเราก็จะเรียกชื่อนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่า
อืม
ครบทั้งสี่ดวงดาวและดาวเทพเซียนแล้วนะครับคุณก็จดชื่อมาว่าคุณจะไหว้จะเชิญไหว้องค์ไหนบ้าง ขั้นตอนต้องเตรียมของไหว้ยังไงครับ
ก็เตรียมผลไม้สุกพร้อมทาน
เช่น
กล้วยสุกสีเหลือง
อ่า
ที่เราทานได้
กล้วยเนี่ยแหละง่ายๆเพราะแปลว่ากล้วยกล้วยนะครับและน้ำดื่ม
จ้ะ ก็ตามจำนวนองค์ที่เราจะเชิญท่านมารับ
ใช้เป็นแก้วจะได้เยอะหน่อยหนึ่งขวดเทได้หลายแก้วนะครับตั้งกลางแจ้งหันหน้าทิศเหนือ
อืม ตั้งโต๊ะ
นะครับ ตั้งโต๊ะแล้วก็เอาของไหว้กลางแจ้งหันหน้าทิศเหนือไม่ต้องไปตามหาไหว้ตรงจุดนู้นจุดนี้ไม่ต้องครับคุณไหว้ที่บ้านนะครับจุดธูปสิบหกดอกตั้งนะโมสามจบแล้วทำไงต่อ
ต่อด้วยคาถา
คาถาอะไร
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรนะคะวันนี้เตรียมผลไม้อะไรมาเพื่อถวายท่านหนึ่งสองสามสี่อ่าเอ่ยชื่อท่านไปแล้วก็บอกว่าขอให้ท่านโปรดเมตตามารับ
อ่า อ่า
เมื่อท่านรับแล้วโปรดเมตตาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าชื่อชื่อนามสกุลอะไรนะคะ
อ่าปรารถนาสิ่งใดค้าขายไม่เล่นไม่เล่นโชคลาภไม่เล่นตัวเลขก็ ค้าขายก็ต้องบอกท่านไป
อืม
บริษัทอะไรขอให้ยอดขายตรงนี้ขอพรนะครับโอเค
ขอสั้นๆให้ได้ใจความ
อย่าหลากหลายข้ออ่าขอนิดนิด ขอข้อเดียวจะขอเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อขอเสร็จก็ปักธูปไว้รอจนธูปหมด
จ้ะ
ลาของด้วย
เสสังมังคลายาจามิสามครั้ง เป็นจบพิธีก็ต้องบอกว่าข้าพเจ้าขออนุญาตลาของเหล่านี้ไปทานเป็นยาเป็นโชคเป็นลาภ
อืมสุดท้ายก็ลาออกมาแล้วเราก็เอาไปทานก็ดีนะครับ
จ้ะ ใช่
ทีนี้นอกจากไปทานแล้วเรายังเราค่อยไปนั่งดูตัวเลขอ่าบางคนเล่นเลขก็ค่อยไปหาตัวเลขหลังจากไหว้ก่อนนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอท่านเฮงปังดังรวย
อ่ะ ท้ายนี้
อ่าเราต้องขอฝากพิธีดีๆ
ของงานพระราหู
เตรียมตัว
ย้ายราศี
อันนี้บอกไว้ก่อนเตรียมตัวพระราหูย้ายราศีเราจะจัดขึ้นในวันที่
จันทร์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ครับเตรียมตัวเดี๋ยวเราต้องพบกันในทริปหน้าในไม่ได้ทริปหน้าในพิธีครั้งต่อไป
ค่ะ
ท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ